เธอคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าฉันไม่กล้าถามเธออย่างนั้นไม่ใช่วันเวลาของฉันแต่ช่างเธอเรื่องนั้นฉันไม่สนใจ ความคิดถึงของฉันแค่เธอรับรู้และเธอแค่รับมันไว้ เธอคิดถึงฉันไหม ก็แล้วแต่หัวใจเธอ
Daily Report นะครับเราอัปเดตกันมาตลอดสัปดาห์เกี่ยวกับศิลปินผู้ชายคนนี้นะครับ Peck palitchoke นั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้ถามกันไปนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ว่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ของ Peck นะครับผมก็ใบ้ไปแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีคนตอบมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากแจก ซีดีอัลบั้มเต็มพร้อมลายเซ็นของ Peck กันด้วย นะฮะแต่ว่าตอนนี้มีเรื่องราวดีๆจากผู้ชายคนนี้มาฝากกันนะฮะเป็นเรื่องราวที่ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ารู้สึกสถานการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆของเขาเนี่ยเขาจะมีวิธีการรับมือยังไง ตามในเนื้อเพลงเลยไปชมพร้อมๆกันครับว่าเขาจะตอบว่ายังไงครับ
ครับผม ถามตัวเองกี่ครั้งหัวใจก็ตอบว่ายังรักเธอ และบางทีเผลอๆก็นึกถึงเธอขึ้นมา นึกแล้วฉันก็ยังเสียดายที่เราต้องมาเลิกรา
ถ้าชีวิตจริงจะต้องเป็นเหมือนใน MV เนี่ยก็ หนึ่งคือเศร้าอะนะครับที่ต้องมีความรู้สึก แบบนี้ที่ อารมณ์ใครคิดถึงใครแต่ว่าไม่สามารถแสดงได้หรือว่าแบบแสดงได้แต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะกลับมาดีกับเราหรือว่าเป็นเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ยก็คงจะแย่นิดนึงแต่ว่า ก็คงจะไม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่แรกเลยเราจะได้ รักกันอยู่
วันเวลาของฉันแต่ช่างเธอเรื่องนั้นฉันไม่สนใจความคิดถึงของฉันแค่เธอรับรู้และเธอแค่รับมันไว้ เธอคิดถึงฉันไหม ก็แล้วแต่หัวใจเธอ
ก็ใครที่อยากจะติดตามผลงานของ Peck นะครับ ก็เข้าไปได้ที่แฟนเพจนะครับ Search คำว่า Peck palitchoke นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Peck ก็ได้นะครับ www.peckpalitchoke.com ครับ หรือว่าดอกจัน 1230030 ถ้าเกิดอยากจะได้เพลง ช้าๆ เศร้าๆ นะครับ เอาไว้ฟังในมือถือนะครับ ก็โหลดกันเข้ามาได้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ Peck นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของ Peck สม่ำเสมอนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้กลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังใหม่ในอัลบั้มนี้ ก็คิดว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ Peck ด้วยแล้วกันนะครับ
เธอคิดถึงฉันไหม ก็แล้วแต่หัวใจเธอ